โอเคครับทุกคนอยู่ผม Feckter ตอนนี้ผมก็ได้พาเพื่อน
เกมมันวาร์ปมาไง
ผมยังไม่ได้พาแบบ สร้างบ้านสอนต่อบล็อกหรือยังไงต่างๆเลยเว้ยก็แบบมาถึงแบบพามันเข้าเซิร์ฟเสียมาเลยเนาะก็เป็นยังไงก็ไปดูกันดีกว่าไป
มันมีบล็อกอะไรมากัน
เอามาเว็บมาแล้วละมึงกดที่เข็มทิศเพื่อนเข็มทิศ กดที่ไอ้รูปเตียงด้านซ้ายเห็นปะด้านซ้ายอ่ะ
หมดแล้ว
เข้าเซิร์ฟ2แล้วเพื่อน
อันไหนวะ
เต็ม
เซิร์ฟ2เต็ม
เซิร์ฟ3 3 3 3ไป มาแล้วเพื่อน มาเดินมาเดินมา
โอ้กระตุก กระเด็น
การ์ตูนสุดยอด ใครเนี่ย
กดอันไหน
เดี๋ยวเรามาดูป้ายกันก่อนเว้ยว่าเราต้องดูเลขอ่ะมึงเห็นไอ้ที่เป็นสีเขียวป่ะที่เขียนว่าพร้อมเข้าได้เลยอย่างเงี้ย นี่เว็บมานี่เว็บมานี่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 
อันไหน
เนี่ย
2 คนอ่ะนะ
มันฐานะช้าไปเฮีย
อันนี้อ่ะเนี่ย6 คนเนี่ยเข้าอย่างช้าเลย
มันช้าไปแล้วเพื่อนมันช้าเอ้ยก็ไอ้เว็บไม่ได้นี่หว่า ไอ้เว็บนี่เข้าเว็บเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยไอ้ขี้นี่เข้าแย่งอย่างเลย เตะออกแม่ง มึงต้องคลิก ขวาในการเข้าเพื่อน ไม่ใช่
อ๋อ
มานี่เว็บมานี่มานี่ดีกว่าเบบี้เบบี้เบบี้ เนี่ยนะเข้าเลยเข้าเลย
โอเคเข้าแล้ว
คลิกขวานั่นแหละเพื่อน พวกที่นี่กูบัง
ได้เตียงนี่แหละ
กดคลิกขวาที่เตียงเพื่อน
อือฮึ
เลือกสีมาอยู่สีแดงดีกว่ามา แดงแดง
มาแล้วยังไง
มาละเริ่มเกมแล้ว นี่มึงก็ฟาร์มยืนแอคกับกูอันนี้ lucky block นะเนี่ย lucky block เนี่ยเวลาขุดปุ๊บมันก็ได้ของร้ายของโชคดีต่างๆ
เตียง
อ่ะอันนี้กูได้ที่ขุดคนบอกคนไม่จะเร็ว
ได้แล้ว
ไม่ตีนางได้
ไม่ได้เฮียอะไรเลย
ขุดปุ๊บอ่ะไม่ได้อะไรก็คือ
ฟาร์มแล้วไงต่อ
ฟาร์มแล้วจากนั้นนะมึงก็ วิธีแรกของก็คลิกที่ NPC เขีย มันถึงกลางกันแล้ว
เฮ้ยได้อะไรมาเนี่ย
แทงเบสไว้กันล่วง
คือถือไว้
อุ้ยธนูไปหนึ่ง
เฮ้ยธนู
ขโมย ยิงแม่งก่อนเลยตรงนู้น โดนปะวะ อย่าดิ
ได้น้ำยามาวะ
ยิง
ยาแห่งการฟื้นฟู
ไม่โดนอะไรเลยหรือว่ากูยิงไม่ออกวะอ๋อเขียวไปอะไรเงี้ยเอาก็ยิงออกที่ว่ะ ใส่กันเลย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 เอาเขียวล่วง เฮ้ยยิงรู้สุดยอดยิงไม่โดนเลย
กันเตียงก่อน
ยิงยิงจ้าเรียบร้อยเหลืองแตก
อุ้ย
ได้สบายแล้วอะไรเสียอะไรของสีน้ำเงินมีดแอคทำไม เฮ้ยกูยิงไม่โดนเลยอ่ะยิงทะลุยังกาไปเพื่อนกูอ่ะ ใช่มัน
ลบจะกั้นเตียง
เวลาต่อบล็อกให้กดชิปนะเพื่อน เนี่ยเพราะว่าถ้ามึงไม่กดชิปแล้วมึงเดินมึงจะร่วงเลยเว้ย กดชิปแล้วกดขวาต่อ นั่นแหละแล้วมึงก็กันซะอู้ มึงคิดว่ามึงเท่เหรอวะ
เฮ้ยใครยิงธนู
ฝนนู้นยิงมาฝนนู้นยิงมาไอ้ยี่นี่ยังไงเนี่ยอ้าวต่อว่าพระเจ้าเลยล่วงดีแก ก็ทำไมเหรอล่วงนะล่วงนะ เอาหนีหนีหนีกูยิงแยกไม่ออกเลยอะว่ายิงโดนหรือไม่โดนอะ เพราะตัวมันสีแดงสวยเพื่อน
เฟิร์สน้ำยาฮิวเอาไป
เอาไปทำไมเขาไม่เสียเลือด
กดอะไรวะกด Q อ่ะกดอะไรทิ้งวะ
กด Q เพื่อทิ้ง
กด Q มันไม่ทิ้งให้อ่ะ
ฮะใส่ซะ พอคิวไม่ทิ้งให้แสดงว่าปุ่มมึงไอ้นี่มึงงั้นมึงกดตัว E ก่อนก็ได้กดตัว E แล้วกดจิ้มแล้วลากออกมา ได้ปะ กดคลิกสิ่งที่มึงอยากทิ้งแล้วก็ลากออกมาคือให้กูทำไมเนี่ย
ก่อนช้ากับชุดก่อนนี้นะอันไหน
ชุดกอเพชรดีกว่าเพื่อนอันนี้ก็
โอ้โหเลือดไปหมดเลย
นี่ขยะ <laughs> วิ แตกอะไรอ่ะ
ลัคกี้
เมื่อกี้สีอะไรมันจะตีแล้ววะไอ้เกมว่าไงจ๊ะกูยิงไม่โดนเลย
เฮ้ยแอปเปิลทองเอาไปไอ้
พูดทำไมวะ เอามา เว็บต่อเลยเว็บไอ้คีไม้ละ
ฮะ
ยิงแม่งก่อน <laughs> โง่
ใช่แอปเปิลทอง ไอ้ได้ไฟแช็ก
มันได้มาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกเพื่อน
อุ้ยเหี้ย
อ้าวมึงโดนอะไรอ่ะ
ระเบิดใครโยนระเบิดมาวะ
มาเพื่อน
เฮ้ยได้บล็อก อุ้ยเนี่ยมันมีคนยิงระเบิดมาจากไหนวะเดี๋ยวเลยเลือดกี้
ฮะ
เฮ้ยได้ธนูเอ๊ะ
สวยพอดโอ๊ยมึงยิงกูมึงคิดว่ามึงเท่เหรอวะฮะ
แล้วจะกดตัว Q ยังไงให้ทิ้งวะ
มึงกดที่นี่กด ESC
ESC
Option
Option ตัวเลือกอะนะ
OP อ่ะ OPTION อ่ะ
ไม่ของกูเป็นภาษาไทย
แล้วมึงจะเอาภาษาไทยมาทำไมแล้วกูบอกอยู่
กูไม่ได้เลือก มึงเลือกให้กูหมดเลย
ไม่ ใช่เหรอวะอ่ะ OPT ไอตัวเลือกอะไรไอ ที่เกือบ
ตัวเลือกและการปรับแต่งตัว skin นะไม่ใช่ตัว
C ไออันมึงเห็นด้านขวาไหมมันจะมี5ช่องใช่ไหม
นะฮะ
ให้มึงเลือกช่องที่3มึงคิดว่ามึงต่อเร็วนักเหรอวะ เพื่อนกู
ได้ต่ออีก
ช่องที่3เสร็จแป๊บนึงกูใส่ไอ้นี่ก่อนไอ้แก่นี่ก็เอ้ายิงไม่ออกเอ้ยยิงไม่ออกชิบหายแล้วเอ้าโง่ไอ้เหี้ย อยากใส่ตอนนั้นจังเลยวะไม่ไหวละ
ของมันน่าจะมีนี่ไงดอกของ
น่าดับของอ่ะ
ตัวคิวโอเค
มาใส่กูดีกว่ามาสีน้ำเงินมามึงห้าวจังวะฮะ อุ้ยตานี้อดนี่เลยวะอะไรวะ ยิงแม่งก่อนเลยแก่
กินเนื้อเพิ่มอะไรวะ
มาดิมาดิหนีทำไมอ่ะ เดี๋ยวได้แก่นี่เล่นแม่งก่อนเลย โอ้
เป็นไรวะ
กูใส่กับสีน้ำเงินอยู่เพื่อน จะตีหน้ามันอยู่ แตกแตกแตก แตกมาตีกูดีกว่ามา อุ้ยอุ้ยดาบโคตรแรง เว็บช่วยด้วยมันจะมาแล้ว
เฮ้ยโดนอะไรวะ
มันจะมามันจะมา
หน้าจอ
มันจะมาเพื่อนมันจะมาแล้วมันจะมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชิบหายชิบหายแล้วลนลนลน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวมันจะมาไปก่อนไปก่อน กูต้องรีบไปก่อนมันจะมา ทำไมทำไมอะทำไมยิงกูโดนปะล่ะยิงโดนปะล่ะ
ซื้อดาบจากไหนวะไอ้
ในช็อปเพื่อนอุ้ย ช่างแม่ง ล่วงก็ล่วงทำไมเหรอ เพื่อนมันหายไปไหนวะ เพื่อนมันหายเอาเพื่อนมันล่วงเพื่อนมันล่วงไปแล้วเหรอ ตีกูเดี๋ยวมาตีกูดิตีกูดิเอ้ยพี่แก
เอาจบแล้วเหรอไวจังเลยไอแบกวะ
เออ พระเจ้าออกกดรูปสลามเพื่อนไอ้ก้อนเขียวๆอะ เห็นปะ เอามาหาห้อง มานี่ก่อนเว็บมานี่เว็บอยู่ไหนนี่
เนี่ยอยู่แล้วห้องแรกเลย
มานี่มาทางนี้มาทางด้านขวาด้านขวากูโดดอยู่เนี่ย
ขวา
เนี่ยกูโดดอยู่ ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เว็บดีเหรอ
CH อะห้อง CH อะ เออห้องนั้นอะ
ไอ้เหี้ยหัวมันบังหมดเลย
เออมันจะบังกันทำไมกูไม่รู้เขาไม่เข้าใจเข้ายัง นี่น่ะไอ้เชี่ยนี่อันนี้อันนี้อันนี้เออเขานั่นที่มันยืนแอคกันอยู่อะ
CH ฟ้าเหรอ อ๋อใช่ไปแล้ว
ยืนบัง กันทำไมวะมาแล้วเพื่อน
ไหนมึงอยู่ไหน
สีฟ้าสีฟ้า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  สวยเพื่อน มันจะยืนแอคกันทำไมวะฮะ
เอ้า กูหลุด
สวย
เอ้า
เออมาแล้วกูจะได้แมป
ตรงไหนวะ
นี่
ฟาร์มกันตรงไหน
เวลาแบบไอ้ป้ายไหนที่ยังเป็นสีเขียวอยู่มึงก็เข้าไปเลยแต่ถ้าป้ายไหนสีแดงคือเกมมันเริ่มแล้วแต่ที่มันสีเขียวมึงก็นี่ซะ
มันมีตรงไหนกูฟาร์มอีกบ้างมันมีที่ฟาร์มที่เดียวเดียวแหละ
เดี๋ยว ฟาบิดแบบ simulator มันไม่น่าได้เกียร์แล้ว
เฮ้ยโอ้ยแย่งกูต่อมา
กูจะต่อถึงกลางอยู่แล้วตอนเนี้ย พุ่งแย่งกันอยู่เนี่ย ถึงกลางละพุ่งแย่งกันถึงกลางแล้วตอนเนี้ย ไปเร็วไปแล้วจ้ะ ไม่มีใครกระเตียงเลย
กูฟันให้ไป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 
อย่า speed
ตกเกือบตกเกือบตก
ขโมย กับตกไม่ได้หมายถึงมันใช่ไหมหมายถึงกูนี่อย่าตกนะอย่าล่วง
เมื่อกี้เนี่ยมึงเกือบตกเมื่อกี้เนี่ย
มันมา
เฮ้ยมันมาตีเตียงแล้ว
กลางไอ้เหี้ย เฮ้ยสีเขียว
เฮ้ยทำไมกูยิงธนูไม่ตรงเลยวะนี่
สีเขียวคิดมึงเท่เหรอวะกูเล่นแม่งมันย้อยธนูมันย้อย
มันยิงธนูก็แตกเลยเหรอ
ธนูมันย้อยธนูไม่แตกมาจากไหนทฤษฎีไหนธนูแตก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอเนี่ยมันเอาธนูยิงเตียงทีเดียวแตกเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย ธนูมันยิงเตียงไม่แตกเพื่อน
เอาเหรอเดี๋ยวไป
เหี้ยเหรอ
ขับอะไรวะ มึงกล้าขับผู้เล่นใหม่เหรอ
เอาวะ นิวบี้ตาแรก
อุ้ย กูโดนพิษอุ้ย
นั่นแหละนั่นคือ lucky block ผลของ lucky block ไงล่ะ เอาไอ้เหี้ย
เอายังไงเลือดกูก็ไม่ลดอ่ะ
กดค้างไว้ก่อน กูขี้เกียจมานั่งจิ้ม
เฮ้ยได้ที่ขุดแล้ว เฮ้ยเฟิร์สได้กล่องไอ้นี่
อ่ะ Ender Chest เหรอ
เอาไปเฟิร์ส
มึงวางไปเลยมึงวางไหนก็ได้
เออเนี่ย
วางไปเลยเออ lucky sword โอ้ยอย่าเปิดข้างๆกูสิแก่
เฮ้ยมีคนยิงธนูมา
เฮ้ยมึงกล้ายิงฐานพระเจ้าเหรอฮะ มึงกล้าทำผู้เล่นใหม่เหรอ
เออโดนติดไฟ
เอาแหงมานะ เฮ้ย TNT มัน โอ้ยอะไรวะเนี่ย เต็มตัวหมดละ Cause my room a mess so rice กูขอเก็บทองไว้ฐานก่อนแล้วกัน ทองเหล็กอ่ะมีทุกอย่างมีอะไรเก็บหมด เฮ้ย คิดเองเออ
มีกล่อง เอามันสามารถเก็บของให้เพื่อนได้ด้วยเหรอไปก็ได้
ได้กล่องมันเป็นของทั้งทีมมันรวมกัน มันจะชุลมุนวุ่นวายกันอยู่
แล้วกดทีเดียวยังไงแบบไปให้หมดเลยกดทีเดียว
ที่เดียวอ่ะก็กดชิปค้างไว้แล้วกดคลิกนั่นแหละ ไอของกองนั้นมันจะมาหมดเลย
เฮ้ยมี
มึงจะเอาปะล่ะสีเขียวมึงคิดว่ามึงเทพอ่ะไอสัตว์
ดาบ
มาดิ ตีกูดิมา คิดว่ามีธนูเหรอฮะ
ไหวเฮ้ยหลุดอะไรมืดวะ
โอ๊ย
มืดวะ
โอ๊ยกูล่วงยัง อย่า หวยอะไรอ่ะเอ้ยที ยาโอ้ยหวยกันทันอยู่ เกิดล่วงแล้วไหมล่ะ โอ้ยเอ้ย ลงมาดิมึงลงมาดิตีแม่ง โอ้ยกูผูกเขียวไม่จบสักที โอ้ยยังไม่ล่วง
ได้กดวิ่งไงกด
นี่ กดวิ่ง control เพื่อนหรือว่ามึงจะ W สองครั้งก็ได้เหี้ย ตีแม่ง ลงมามึงล่วงมึงนะ
ไอ้เหี้ย กูตายไอ้สัส
อันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ มึงลงมาดิกูจะแดกหน้ามึง โอ้ยโอ้กูยอมใจจริงๆเลยวะโอ้
Are you sure about that?
มาแล้ว โอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนเราแม่งมีเกาะเพชรทั้งตัวมาจากไหนวะน่ะ
NPC ให้แรกอยู่ตรงไหนเนี่ย
NPC ให้แรกเหรอ
เอาเจอแล้ว
มึงหาไม่เจอได้ไงวะโอ้ยติดพิษติดพิษเออ คิวจี ไอ้เพื่อนเราไปแล้ววะเพื่อนเราไปแก้แค้นให้กูแล้ว
ไปเพื่อน
เราต้องแลกของ เราจะไม่เผื่อแผ่อะไรทั้งนั้นตอนนี้ ตัวเมื่อกี้จะเล่นมึงให้ได้สีเขียวมันเหลือแค่สีเขียวสีเดียวแล้วเพื่อนกาบ้าน
เอาเฮียเปิดทิ้งดาบ
ไปละ อดาดวะ มันยิงลงมาเพื่อนยิงลงมารีบไปเพื่อนก่อนที่มันจะยิงเย็นหน้าเรา
อยู่ตรงไหนสีเขียวอยู่ตรงไหน
มันอยู่ นี่ไงไอสัตว์ยิงกูอยู่นะ อย่า เว็บเรา
เอาไปเพื่อนเอาเลยบังให้กูด้วย เฮ้ย
มึงเอาทีไปแดก ตีกูเดี๋ยวมา
ไปปล้น
อุ้ย
คนอื่นฟาร์มใช่ปะ
มาดิมาดิโง่ฮะอุ้ยใครนี่ อะไรวะเพื่อน ฮะ
นะ
กูลวงเพื่อนกูไปสบายแล้ว อุ้ยสวยได้รองเท้ากันตก ก็ไม่เชิงกันตกหรอก ขอฟาร์มก่อน โอ้กูว่าอะไรเย้ยเพื่อนเราแม่งเพื่อนเราของกูไป <gasps> ช่างมันเถอะ กูต้องจบให้ได้ในไม้นี้ มึงจะมาปลาเขียว โอ้ไม่กล้า ตุ๊ด ไม่ดีบุกทีบุกทีแบบนิวบี้ทีมกูมันห้าวห้าว มาเว็บที่เก่าไว้ ตีแม่งอะสักทีเอ้ยให้กูตีเอ้ย อ๋อ ไปไหนมานี่ให้กูฟาดหน้าก่อน มานี่มานี่มึงอะมานี่ แหมไอ้นี่กันนี่ยังไง มึงคิดว่ามึงจะหนีพระเจ้าพ้นเหรอวะมึงหนีชะตากรรมไม่พ้นหรอกเว้ย อารมณ์เหมือน ยาขอลอง โอ้ยชิบหายละขึ้นไม่ได้ ยาดาบไดมอนด์แล้วทำไมดาบไดมอนด์แล้วทำไมจบเกมพูดแค่นี้พูดแค่นี้แหละครับโพง อ้าว เมตตาซะอ้าว จีจี